ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตรอเรนเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้รอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Mahjong Ways หนึ่งนะคะ เส้นทางมาจองนะ หลังจากที่เคยแตกไปประมาณ สี่หมื่น กว่าทุกคนก็วันนี้ก็กลับมาเล่นอีกสักรอบนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะแตกไหมนะก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะ วันนี้นะทุกคนรอเรนพกทุนมา สองพันสามร้อย เล่นที่ bet สามสิบ กด auto play ไป หนึ่งพัน รอบเหมือนเดิมนะทุกคน ใครที่ไม่กด auto play ก็ ก็แล้วแต่นะ ก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> โมโหเสย ก็แล้วแต่คนชอบนะทุกคนกด auto ก็ได้ไม่ต้องกดก็ได้ เอาที่ทุกคนถนัดแต่เราเล่นถนัดกด auto มากกว่า ขี้เกียจมานั่งกด อุ้ย เข้าละ เร็วจัด โอ้โห วันนี้มีสิทธิ์ไหมทุกคน หน้ารอเรนบังเงินอีกแล้ว เข้าฟรีเกมมันชอบบังนะทุกคน ไหลไหม เออ ได้อยู่ ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนรอเรนก็เล่นอยู่ที่ Megagame หกห้านะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามรอเรนนะ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอจริงๆแบบ โอ้ what the fuck ลิงก์อยู่ไหนวะ หาไม่เจอสักทีก็ search ไปเลยว่า Megagame หกห้านะคะ ทุกคนได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลย พิมพ์ไปว่า Megagame ตามด้วยเลขหกห้าก็คืออันแรกเลยนะ เข้าไปก็จะเจอยักษ์จินนี่อยู่นะทุกคนก็ ก็นั่นแหละ รอเรนเล่นที่นั่นนะ อุ้ย สี่เหลี่ยม มาสวย โอ้โห นึกว่าจะไหล ไม่งั้นฟรีในฟรีนะเนี่ย โอ้โห ทุกคนวันนี้รอเรนเล่นตามกลุ่ม Golden Time อีกแล้วนะ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time เหมือนรอเรนก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน โอ้โห มาอยู่นะ หรือมันจะไปสูบตอนท้าย อย่าทำอย่างนั้นเลยนะ มาจอง โอ้โห ทุกคน อุ้ย สวย สวยดีแบบเนี้ย โอ้โห เพิ่งคูณสี่ น่าจะคูณสิบ เสียดายจัง ก็ภายในกลุ่ม Golden Time นะทุกคนก็จะมีตารางบอกช่วงเวลาการแตกของเกมนะ แบบช่วงเวลาไหนเกมไหนแตกดีนะ แบบเออห้าหกโมงอย่างเงี้ย มีเกมอะไรบ้างแตกก็ใครที่อยากเข้าก็เชิญเข้าได้เลยนะคะทุกคน <laughs> อุ้ยเท่าไหร่ สี่พันสองร้อย ได้อยู่ไม้ฟรีนะทุกคน น่ารอเรนบังอีกแหละ เฮ้ย ฉันเหนื่อยมากนะ ที่ต้องมานั่งขยับหน้าเนี่ย ลอยเป็นกระสือเลยทุกคน โอ้โห ห้าพันเก้า ไม่รู้วันนี้จะแตกไหม ขอหน่อยเหอะ มาหน่อยเหอะ เพิ่มเบ็ดแล้วนะทุกคน อุ้ย ไหลปะ โอ้โห ขาดไอ้หน้าเขียวช่องแรก ไอ้หน้าเขียวเขาว่า ไอ้ตัวเขียวภาษาจีนสีเขียวอะทุกคน ไม่รู้เรียกว่าอะไรอะ เรียกว่าไอ้หน้าเขียวแล้วกันนะ <laughs> อู้ไหลดี ช็อตนี้ยังไง ไม่มา นึกว่าจะไหลนะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกนะ รอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูตลอดนะทุกคน อู้หู ก็ยังได้เรื่อยๆอยู่นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราใช้กำไรเล่นนะ เพราะว่าทุนเรา สองพันสามร้อย ตอนนี้ขึ้นมา สี่พันเก้าร้อย แล้ว ได้อยู่นะ เล่นได้เรื่อยๆอยู่ หรือเราจะจบที่เบ็ดหนึ่งร้อยดีทุกคน เฮ้ย ขอให้เข้าฟรีเกมเลยเหอะ มาหน่อยน้อง โอ้โห อุ้ย เฮ้ย ฟรีเกมสั่งได้ปะเนี่ย มาหน่อยน้องมาเลยว่ะ ยังไง โอ้โห bet ห้าสิบนะทุกคน ฟรีเกมไม้ห้าสิบ bet ห้าสิบ ไม้ห้าสิบเขาวะ เสียดายนะ มาจองไม่มีให้ซื้อฟรีเกมอะ แบบต้องใช้ดวงล้วนๆนะทุกคน แล้วก็ต่างๆนานาประกอบกันไป <laughs> โอ้โห จะจบที่ไม้นี้ไหม โอ้โห bet ห้าสิบแพงมากนะ โอ้โห แต่ดูทรงละ อุ้ย ฟรีนี้ฟรีไหม เอื้อ ไม่ไหล อื้อหือ น่าเสียดาย โอ้โห โอ้โห ไม้นี้เหมือนจะแตกน้อยกว่าไม้ ไม้แรกนะทุกคน ไม้ bet สามสิบยังแตกเยอะกว่าเลยมาช็อตแรกก็สองพันแล้วอะ โอ้โห อุตส่าห์ไม้ตั้งห้าสิบบาท bet ห้าสิบได้แค่นี้จริงเหรอ ไหลหน่อย อื้อ มาอีกนิด อ่า จบ จบแล้วทุกคน โอเค ห้าร้อยเก้าสิบ อะไรวะเนี้ย ไปเพิ่ม bet bet ร้อยไปวัดใจไปทุกคน วัดใจวัดดวง คือขนอง มาหน่อย อุ้ย สอง ไม่มา นิดเดียวนะ เมื่อกี้ขึ้นห้าพันแล้วนะทุกคน โอ้โห เมื่อกี้ เกือบได้ลุ้น คิดเองหรือเปล่า มาหน่อย ขอฟรีเกมสักไม้นะ ขออีกสักไม้ ขอ ขอไม้เบ็ดร้อยเนี่ย ขอเลย ขอเยอะไปปะ โอ้โห ได้อยู่นะทุกคน เรื่อยๆ โอ้ อุ้ย เข้าปะ โอ้โห นิดเดียว โอ้โห เกือบเข้าไม้ร้อยแล้วอะ โอ้ เห็นหัวมันแล้วอะทุกคน เนี่ย เมื่อกี้แพมออกมาอย่างเงี้ยแล้วอะ แพม โอ้โห เสียดายจัง โอ้ย ตอนนี้ ทุกำไรเราก็ทุนลดมาเหลือสามพันแล้ว โอ้โห แรงมากนะ ทำอย่างนี้จริงเหรอมาจอง อ่า ไม่เข้า ไม่ไหล โอ้โห ตอน ตอนนี้เราเกือบจะเข้าเนื้อแล้วทุกคน What the fuck เออ ไอตัวนี้น่าจะแพงสุดนะทุกคน ไอตัวแดง ไม่ก็ไอตัวอักษรจีนที่มีสีแดง สีแดงกับสีน้ำเงินนะ อือหือ จะเท่าทุนแล้ว เออ เท่าทุนแล้วทุกคน ตอนนี้ขาดทุนแล้ว อุ้ย เออ ตรงนี้ดิ มาเหอะ เอาหน่อย ไม้ร้อยนะทุกคน เบ็ดร้อยหนึ่งนะ อุ้ย เข้าฟรีเกม ถือว่าเข้าเร็ว เข้าเร็วมากเลยนะทุกคน เออ ถ้าเทียบกับที่เคยเล่นมาแบบ เข้าสามรอบแล้วอะวันเนี้ย ก็คือเข้าทุกเบ็ดแค่นั้นแหละ ก็ไม่ได้ขิงอะไร ก็แค่เข้าทุกเบ็ด โอ้โห อุ้ย ขาด โอ้โห ขาดสี่เหลี่ยมนิดเดียว มาหน่อย เฮ้ย ไหลต่อนะ สีแดง อู้ ไม่เข้า โอ้โห เมื่อกี้น่าจะฟรีในฟรีหน่อยนะ เอ้ย อุ้ย ไหลดี โอ้โห สวย อุ้ย หกพันห้า ทุกคนโคตรสวย อุ้ย เก้าพันสองว่ะ โอ้ แตกมือแล้ว อุ้ย โคตรเอา มาเหอะ จังหวะนี้ โอ้โห กำไรแล้วทุกคน กำไรแบบบานเบิดแล้ว โอ้โห กำไรหมื่นละ เออ เนี่ย อุ้ย สวยดิ อู้ หน้าแดง หน้าแดงว่ะ <laughs> โอ้โห ช็อตนี้ เก้าพันเจ็ด โคตรสวยทุกคน ใครว่าไม่สวยตีปากเลยนะ โอ้โห อุ้ย มาจองหนึ่งมันโหดจังวะทุกคน อุ้ย โอ้โห แล้วเมื่อกี้ตัวโคตรแพง หมุนสุดท้าย อู้ ไหลอยู่นะ ยังไง อ่า ได้อยู่ ไหลปะ เขียว อุ้ย สวย เขียวจัง อุ้ย สวย สวย สวยเลย อู้ ห้าพัน อุ้ย สี่เหลี่ยมช่องแรก อุ้ย สี่เหลี่ยมมา เข้า อู้ สวย อู้ ทุกคน อุ้ย เนี่ยแหละที่ต้องการ อู้ โหดจังวะ เฮ้ย ทุกคน โคตรเยอะ โอ้โหช็อตเมื่อกี้สองหมื่นห้าไหลจนสองหมื่นห้าทุกคน โอ้โหไม้นี้สี่หมื่นห้าเลิกดิ ใครไม่เลิกรอเล่นเลิกนะ โอ้โหโคตรเยอะทุกคน โคตรจะเยอะ โอ้โหทุกคน ไหลแบบ เออ คอมโบรัวๆเลยเมื่อกี้ โอ้โหนึกว่าจะแบบ น่าจะสุดแค่สองหมื่นวันนี้สุดที่สี่หมื่นเจ็ดอะทุกคน โอ้ กำไรสี่หมื่นห้าพูดว่าสองสองพันสามอ่ะพูดไม่ถูกแล้วหนึ่ง ตื่นเต้นไปหมดแล้วทุกคน <laughs> โอเคทุกคนสำหรับวันนี้รอเล่นพอแล้วนะคะ ทุกคนแบบใครไม่พอก็ช่างรอเล่นพอแล้วโอ้โหโคตรจะเยอะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนรอเล่นก็พอแล้วค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคน หรือว่าใครที่อยากให้รอเล่นเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอเล่นจะเล่นให้ดูนะ ก็สำหรับวันนี้ไปละทุกคน ไม่อยากจะหุบยิ้มเลยกลัวมีคนอิจฉา ตาร้อนล้อเล่นล้อเล่น ก็โอเคทุกคนไว้เจอกันเกมหน้านะคะ ไปละ บ๊ายบายค่ะ